ก็ บาตรต่อๆ ไปเฮาก็จั่งใส่ข้าวปลาอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งตามกำลังศรัทธา แล้วก็ใส่ปัจจัย ใส่เงินลงไปในย่ามของเพิ่น ใส่เงินลงไปในย่ามของเพิ่น สำหรับ ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ก็ใส่ลงไปในบาตร อันนี้ก็เพิ่นก็มีทางพนักงาน ทางเจ้าหน้าที่ เพิ่นก็คอยถ่ายบาตร เทบาตรอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เฮาบ่ต้องย้านว่าเฮาสิบ่ได้ใส่ ก็ใจเย็นๆ ตั้งจิตตั้งใจให้ดี อันนี้ก็คืองานบุญตักบาตรปีใหม่บุญสงกรานต์กับวัดพุทธรักษา หรือว่าวัดโมบิลของเฮา ตั้งแถว ผู้ใดมาทีหลัง มาสุดท้ายก็ตั้งต่อไป อย่าให้แถวขาด นี่แหละ ถ้ามันขาดมันบ่กระท่อนกระแท่น มันก็เปรียบคือจั่งบุญของเฮา เฮาเฮ็ด เฮาก็ได้ต่อเนื่องต่อบุญต่อกุศลกันไป ภาพที่ออกมามันก็เบิ่งสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย ออกตนญาติโยมศรัทธาชาวโมบิลของเฮา สุผู้สุคนที่ได้มาร่วมบุญ ที่ได้มาร่วมบุญปีใหม่บุญสงกรานต์ที่วัดพุทธรักษาของเฮา หลังจากพระสงฆ์เพิ่นออกรับบิณฑบาตแล้ว เพิ่นก็สิเข้าไปฉันเพล พี่น้องผู้ใดมีข้าวปลาอาหาร เฮ็ดแนวกิน หุงข้าวหุงน้ำมา อยากสิถวายเพล ร่วมถวายเพลกับเพิ่น เฮากะเข้าไปข้างใน เพื่อสิได้ถวายอาหารเพล เพื่อที่จะได้เอาอาหารเพลกับพระคุณเจ้าทั้งเบิด หลังจากเพิ่นฉันเพลแล้ว เฮาก็จั่งสิมี หลังจากพระสงฆ์เพิ่นฉันเพลแล้ว เฮาก็
วิดีโอ
ฉันเพลแล้ว เพิ่นก็สิมีการแห่
ใหญ่ๆ นี่ใหญ่
ขบวนแห่นางสังขารนางสงกรานต์ อันนี้สำหรับช่วงบ่าย